สวัสดีครับ ผมอาจารย์บดินทร์เตชะรัตนไกร อาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา วันนี้ผมจะมานำเสนอหัวข้อวิจัยของผมในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำกระเจี๊ยบสกัดเย็น โดยที่มาที่ไปเริ่มมาจากการที่ในปัจจุบันนี้ มีผลิตภัณฑ์ตระกูลชาสกัดเย็น กาแฟสกัดเย็นวางขายอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่พบพวกของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรที่ใช้ในการสกัดเย็น ดังนั้นจึงมาเป็นจุดเริ่มต้นของการวิจัยในขั้นตอนนี้นะครับ เราใช้วิธีการต้มก็คือสกัดโดยใช้น้ำที่อุณหภูมิปกติ แล้วก็อุณหภูมิในตู้เย็น แล้วนำมาเปรียบเทียบกับการต้มโดยทั่วไป ซึ่งจากการทดลองพบว่าการสกัดที่อุณหภูมิห้องหรือในตู้เย็น จะมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่ากรณีที่ต้มโดยปกติ ด้วยเหตุผลนี้ผลิตภัณฑ์นี้จึงอาจจะมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะนำไปพัฒนาต่อไป เพื่อใช้ในการจำหน่ายในเชิงพาณิชย์